สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองคำพลายทองเงินนะคะ
สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะพาทุกครับอาบน้ำแล้วก็ออกเดินนะครับผมอ่า วันนี้ทองคำแปลกๆครับผมขมับบวมนะครับผมวันนี้เริ่มบวมแล้ว
ทองคำ
อืมก็จะพาอาบน้ำก่อน
บ่งบอก <laughs> บ่งบอกแล้วนะคะว่า
เออ
ขมับเริ่มบวมแล้วค่ะแม่แม่ ขมับเริ่มบวมแล้วลูกชาย
เช็คก่อนครับผมเช็คก่อน
ต้องเตรียม
เออ เออ เนี่ย
ขมับเริ่มบวมแล้วนะคะ
เนี่ยอะไร
เปิดหรือยังรูพ่อ
เออ
พาทองคำออกเดินก่อนนะคะ ลูกชายขมับ บวมแล้วนะคะ
นี่ เต็มแล้วครับเต็มบวมแล้ว
เต็มแล้วบวมแล้วค่ะ
การเริ่มแรกเริ่มต้นนะครับผม
ใช่ อาการเริ่ม จะเปิดบ่อ
ปีปีที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ครับผมครับบวมนี่เนี่ย
ปีที่แล้ว
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ก็ ออกพอดีครับผมวันที่หนึ่ง ธันวาก็เริ่มไหลเลยเนาะ โอ้ได้กลิ่นใครมาเนาะตัวนี้
มงคลนี้
แน่นอน มีกินน้ำเลย เอา อาบน้ำไหม ฮะปวดได้สิ
แบบปล่อยไว้แปด
ต้องเลยปล่อย
ปล่อยเออ
ทูนปล่อยทูนเลยเขา
อืม อาบน้ำไม่ทองเพราะว่า
ดูว่าตรงจากตรงก็เปิดเห็นทำไม
หมอ ปล่อยได้ต้องเซ็กลิ้งนั่นดิ
เอาเลยครับ เอา โอ้ยเดี๋ยวนะ มันปล่อยไปให้ดู
อาบน้ำก่อนทอง กว่าจะได้อาบน้ำนะ
เอาตรงมันก็นานนะ
อืม
เดือนสองเดือน อาบน้ำแล้วก็ไม่อยากทูด้วยขี้เกียจทูอีก
อืมอาบน้ำก่อนทองคำ เพราะว่าอีกนานนะคะกว่าจะได้ออกมาอาบน้ำแบบนี้ ก็รอดูจากนี้ไปหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ยอมถู
ไม่ยอมทูค่ะ
กินเลย
เหมือนเดิมนะคะ ต้องให้พ่ออาบให้
อืม นี่ก็จะ save นะครับผม save ความปลอดภัยเนาะ
พ่อต้องเซฟความปลอดภัยด้วยนะคะ
ใส่ปลอกขาตัวนี้ครับผม save ความปลอดภัยนะครับผม
อาบน้ำวันนี้ก็ ใส่ปลอกขาให้นะคะ
ไม่ใช่ อืม
ทองคำ
คือความปลอดภัยนะครับผม
เตือนนะคะ เตือนแล้วนะคะ
อืม
อาการขมับเริ่มบวม
เราต้อง save นะครับผมเนาะ
ส่งสัญญาณว่าจะเปิดบ่อแล้ว ก็ต้องเซฟความปลอดภัย
เนาะ ฮะ ฮะ ฮะเริ่ม เริ่มนะ ฮะฮะ
อ้าว
ฮะเนี่ยฮะ
อ้าวท้องอ้าว
ฮะ ฮะ ฮะคิด ฮะ ฮะ ไป ดู ดูดู ดู เออ
ทองคำออกเดินนะคะ จากนี้ไปอีกนานนะคะ กว่าจะได้เดิน เดี๋ยวมาดูขมับทองคำค่ะ ออกเดิน เป็นอย่างไรบ้างคอนเลน ขมับบวม บวมไหม
บวมอยู่ครับผม
บวมอยู่นะคะ ขมับเริ่มบวมแล้วลูกชาย
ถ้าตัวนี้ก็ดูสมองจะพิเศษ ใช่
ถึงบ้านแล้วนะคะ แม่ใหญ่ถามทองคำจะเปิดบ่อเหรอ
เอา เอาเลย เอา
ต่อไปก็ จะเซฟความปลอดภัยนะคะ
เอา เอา
เอ็มอนะจ้ายุ่งเก๋ ต้องใส่ จาระบีบอกเขาเลน
ใส่จานวีไว้ครับผมเพราะว่านานๆเวลาโทษจะโทษ
ต้องใส่
โทษยากครับผมใส่จานวีให้ก่อน
ต้องใส่จาระบีไว้ก่อนนะคะ
เลยหมุนง่ายครับ โลขาก็จะเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนเป็นแบบไหนเนาะ
ก็จะเปลี่ยนปลอกขาแบบใหม่นะคะ
เป็นแบบไหน
ทองคำสงสัย ทองคำสงสัยโอ้รู้แล้ว กินยาต่อ ก็จะเซฟความปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน ถ้าเซฟแบบนี้ก็จะให้ทำความสะอาดง่ายนะคะ เวลาทองคำตกมัน
ตัวเราหมูนะ
คำคูณคำคูณเด้อเอาละทองคำให้ทำความสะอาดให้เข้าได้เด้อทองคำเอ้ย ก็จะใส่ปลอกงา ให้ทองคำนะคะ เวลาตกมันทองคำเขาจะแทงดิน
ทำไมเลยนะ
มองไอ้ในที่ตั้งโต๊ะถือนี่เรียกว่าตองไหน ฮะ เขา
มัว
ที่ไรตั้งโต๊ะถือเรียกว่าตอง
มัว
อันนี้มอง
ไม่น่าดิ
อ่ะระวังครึ่งละ
ต้องละ
อืม
ไม่กี่วะ
เนาะ
ฮะ
มาลุง ฮะ พี่ดุ้ง เออ
ฮะ
เออเออเออ
เออ อ๋อ อืม
คำคูณเด้อทองคำเอ้ย ให้พ่อทำความสะอาดง่ายๆนะ อืม ปีนี้จะใส่ หลอกงาสามชั้นนะคะ
สี่ชั้นเหรอ
ฮะ
ทำชั้นสี่ชั้นเหรอ
สามชั้นสี่ชั้นเหรอ
อืม
พ่อบอกว่าใส่หลายชั้นอยู่นะคะ
โอ้ โอ้ เอ้ยคำคุณเด้อทองเอ้ยตรงมันเป็นคำคุณอะไรเอ้ยคำคุณเด้อเนี่ย
อ่า เสร็จแล้วนะคะใส่ปอกงา
ให้เขาทำความสะอาดเป็นเรื่องอะไรได้คำคุณอะไรเอ้ยทีนี้ตรงมันเพียงเด้อ คำคุณคำคุณเด้อเนี่ย คำคุณ
ทองคำค้ำคูณ
ชีวิตจะได้ได้
ค้ำคูณค้ำคูณเด้อ
ตรงมันก็ขอหายเร็วเด้อ
ตกมันก็ขอให้
หายเร็ว
ออก สะดวกสะดวกขอให้หายเร็วๆจะได้ออกเดินจะได้อาบน้ำ
เออ หนึ่งเดือนกว่าโคเด้อ เออหนึ่งกว่าโคเด้อครับเอ้ย
อ่ะตกมันก็ให้พ่อทำความสะอาดได้ง่ายๆนะทองคำ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ